สวัสดีครับมื้อนี้ก็มามอบบ้านอีกหลังหนึ่งครับอยู่บ้านหวาย ตำบลนาสีนวล อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเป็นบ้านไอ้ทรงจั่วครับผมพื้นที่ประมาณ80กว่าตารางครับในงบ 800,000 บาทครับผมขนาดพื้นที่ใส่ซอยก็คือ2ห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็มีห้องโถงแล้วมีระเบียงครับผม ครับหน้าบ้านก็ได้การตกแต่งแบบนี้เลยเดี๋ยวพาไปเบิ้งครับผมนี่โซนของหน้าบ้านครับ มีการตกแต่งครับเป็นไฟซองบนซองล่างให้ครับผม อาจารย์เพิ่นเลือกเป็นสีมินิมอลนะครับขาวตัดน้ำตาลครับผมนี่ครับผมกะบันไดก็สูงประมาณ ไอ้นะบ้านนี่สูงประมาณ60เซนครับบันได3ขั้นครับผม มีราวลูกกรงให้ ครับผมอันนี้เพิ่นทาสีออกสีครีมครับผม บันไดกว้างก็ประมาณ3เมตร3เมตร50เลยครับบันไดหน้าบ้านครับผม มีชานให้ครับผม ครับผมนี่ครับ หน้าบ้านได้ตามนี้เลยครับผมครับ ไอประตูก็เป็นประตู ตีไล่ลูกฝักครับเป็นบานเลื่อนครับทั้งหมดครับผมมีระเบียงข้างๆพร้อมครับผมครับเดี๋ยวพาเบื้องข้างในครับผมนี่ครับผม ข้างในก็กว้างครับผมนี่ครับ มีไฟ LED 6 7 8 9 ดวงนะครับไฟนี่สเต็ปให้แล้วก็ไฟซ่อนเป็นสีน้ำเงินครับผมนี่ครับนี่ ในตามนี้เลยครับผมอันนี้เพิ่นปกติยังมีแนวกันเนี่ยครับ เพิ่นบ่เอาครับเป็นสิ่งตัว L เลยครับผมเดี๋ยวพาเบื้องห้องนอนห้องแรกครับ นี่ห้องนอนห้องแรกครับผม ห้องนอนห้องแรก กา 3.5 คูณ 3 เมตรครับนี่ได้แบบนี้เลยครับมีมุงลวดให้ครับผมมีบานให้ครับผม ครับนี่ครับบานกระทุงฟังนี่ครับ2บานครับครับขอบเป็นสีน้ำตาลครับผม ครับในตามนี้เลยครับผม LED 4ดวงครับโคมซาลาเปาให้ซึ่งอยู่ในงบอยู่แล้วครับผมครับนี่ห้องที่2ครับ ห้องที่2ครับประมาณนี้ครับ 3.5 3.5 คูณ 3 เมตรครับผมนี่ครับ บานเรือนครับผมครับ มีมุ้งลวดให้ครับมีมุ้งลวดให้ทุกบานเลยครับ ครับนี่ครับผมเนี่ย LED 4ดวงพรมซาลาเปาให้ครับซึ่งอยู่ในงบอยู่แล้วครับ บัวกันเปื้อนก็เป็นสีน้ำตาลครับผมชอบสีใดก็แกะผู้รับเหมาเลยครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ้งห้องน้ำครับผมเนี่ยโซนห้องน้ำจะซักมานี่น้อยหนึ่งครับผมเนี่ย ครับ ครับห้องน้ำครับผม ห้องน้ำในห้องน้ำก็แถมทุกอย่างเลยสุขภัณฑ์แถมทุกอย่างครับผม ไม่ว่าจะเป็นใน ของโซสโคครับเครื่องทำบุญครับแล้วก็ของคอโตคืออ่างล้างหน้าครับผม ครับปูกระเบื้องแค่สุดเลยครับผม ครับเนี่ยแล้วก็มีโซนนี่ออกไปด้านนอกครับเพื่อโซนต่อเติมครัวครับผม ระเบียงด้านข้างครับนี่ระเบียงด้านข้าง เขามาทะลุเดินทะลุรอบเลยครับนะครับ นี่ระเบียงด้านข้างก็ประมาณนี้เลยครับผม ครับนี่แบ่งๆขาประมาณ2 เมตรครับนี่ระเบียงนั่ง L เป็นตัวตรงเลยครับผมนี่ครับเสามีการตกแต่งครับนี่ ครับผมเนี่ยเดินมาเลย ครับเนี่ยกว้างครับเนี่ยระเบียงนั่งครับผมเนี่ยเดินทะลุได้หมดครับผม อันนี้เป็นเหล้า เหล็กเป็นเหล็กกำมะไนครับเพิ่นถ้าออกเป็นสีครีมครับผมซึ่งบ้านก็เพิ่นก็สร้างตามงบกับสร้างสมางบุญศรีครับในงบ 800,000 บาทพื้นที่ประมาณ80กว่าตารางครับ โครงสร้างเป็นเสาสำเร็จรูปอิฐบล็อกครับบ้านหลังนี้ครับผู้ใดสนใจอากาศ โทรมาสอบถามก่อนอันดับแรกครับ Facebook กับสำอางบุญศรี YouTube กับสำอาง Channel ครับมีช่อง TikTok ครับเดี๋ยวผมพาไปถามความประทับใจของเจ้าของบ้านครับผม เอาสวัสดีครับมื้อนี้ก็บ้านเสร็จแล้วเนาะอาจารย์เนาะครับ
เสร็จแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมก็ มามอบบ้านให้อาจารย์ครับเป็นบ้านขนาด80ตารางครับขนาด2ห้องนอน1ห้องน้ำครับที่มาถามความประทับใจของอาจารย์ครับประทับใจครับบ้านได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
ประทับใจค่ะ
ครับผม
ช่างก็เป็นกันเองนะคะที่เข้ามาเฮ็ดงานน่ะค่ะเพิ่น
ครับผม ครับผม ครับ
ก็เฮ็ดงานละเอียด
ครับผม
ค่ะเฮ็ดงานละเอียดมากค่ะ
ครับ
พื้นที่ของเฮ็ดบ้านก็80กว่าตารางค่ะบริการ
ครับผม
ดีค่ะ
ดีแล้วครับสร้างแต่ละคนเป็นการสร้างเฉพาะทางครับครับถนัดไผถนัดมันไม่เฮ็ดบ้านให้อาจารย์เนาะครับผมครับผมก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆครับผมเนาะครับผม
อาค่ะ ค่ะ
ครับผม คะแนนเต็มร้อยให้เราอาจารย์บ้าน
คะแนนเต็มร้อยก็ให้ 100% ค่ะ
100% เนาะเพราะว่าบ้านอาจารย์ก็สวยครับเป็นบ้านทรงจั่วนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเป็นบ้านสไตล์ออกมินิมอลเนาะครับผม
ค่ะ
ประทับใจรอบอาจารย์
ค่ะ
ก็ไอยังก่อนแนะนำให้แน่ครับผู้ใดอยากสร้างบ้านกับสร้างสำอางครับผม
ค่ะ ผู้ใดอยากสร้างบ้านเด้อค่ะก็
ครับผม
สนใจอยากเฮ็ดบ้านนะคะ
ครับ
มีงบเท่าใดก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้านบุญญาพรก่อสร้าง
ครับผม ครับครับ
หรือติดต่อโดยตรงได้ที่ช่าง
ครับผม
สำอาง บุญศรีนะคะ
สำอางครับผมครับผม อันดับแรกก็สอบถามก็ได้อาจารย์เนาะเพราะว่าเฮาก็สร้างบ้านตามงบอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับผมมีงบเท่าใดก็คุยกันได้หมดครับผมครับ
ค่ะ
ก็ ฝากติดตาม Facebook ผมด้วยนะครับสำอางบุญศรีแล้วก็ช่อง YouTube กับสำอาง Channel แล้วก็ไม่ช่อง TikTok เนาะครับเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
สรุปประทับใจแล้วครับผม
ค่ะ ประทับใจหลายค่ะ
ครับผมกาคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับผมสวัสดีครับ